ครับท่านประธานมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนนะครับได้ร่วมสนับสนุนยามาฮ่าฟินนะครับให้กับท่านนายอำเภอเมืองลำพูนท่าน
โยธิน
ครับเพื่อใช้เพื่อที่จะนำไปร่วมกับกิจกรรม งานประจำปีของจังหวัดลำพูนซึ่งห่างหายไปหลายปีแล้วนะครับแล้ววันนี้กลับมาอีกครั้งวันนี้ต้องบอกว่าท่านประธานมูลนิธิพร้อมกับคณะกรรมการนะครับได้เอายามาฮ่าฟินส่งถึงที่เลยนะครับโดยมีท่านนายอำเภอเมืองลำพูนท่านโยธินเป็นผู้รับมอบพร้อมกับ คณะกรรมการและนะครับ
มูลที่
เจ้าหน้าที่ในวันนี้ที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูนครับ ท่านนายอำเภอครับวันนี้ท่านจะกล่าวอะไรกับท่านประธานบ้างครับวันนี้เอามาส่งถึงที่เลยครับผม
ครับ ครับในนามของอำเภอเมืองลำพูนก็ต้องกราบขอบคุณนะครับท่าน
ครับ
ประธานมูลนิธิและคณะกรรมการมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนครับที่ได้กรุณาให้การสนับสนุน งานรวมน้ำใจให้กาชาดซึ่งจะไปใช้ในการจัดงานสักการะพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวประจำปี
ครับผม
2565 ซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดครับก็ขอให้ บุญกุศลที่ทางคณะกรรมการได้กระทำในครั้งนี้นะครับจงเป็นประทานพรให้ มูลนิธิมีความเจริญก้าวหน้าท่านประธานและคณะกรรมการ มีความสุขครอบครัวมีความสุขความเจริญสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาเดินทางก็ให้มีความปลอดภัยครับขอบพระคุณแทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูนด้วยครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ และผมว่านะครับว่าผู้ที่จะโชคดีได้รถคันนี้ถือว่าเป็นบุญ ที่สุดเพราะรถคันนี้มาจากมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนนะครับและเป็นสีแดงนะครับซึ่งเป็นสีที่บ่งบอกถึงพลังแห่งเจ้าพระยาช้างคู่กับงาเขียว ท่านประธานมูลนิธิครับกล่าวสักหนึ่งสักเล็กน้อยกับผู้โชคดีที่จะได้รถคันนี้ไปเชิญครับ
ครับก็เป็นที่ยินดีนะครับถ้าหากว่า เราใครได้รถของเจ้าพ่อขุนช้างเราไปนะครับคิดว่าคงมีบุญเหมือนกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็ได้มีโอกาส ร่วมงานร่วมกับท่านนายอำเภอนะครับได้มอบรถให้นะครับอันนี้เป็นรางวัลในงานกาชาดนะครับปี 65 นี้นะครับ
ครับผม
ก็ยินดีครับที่ได้ ร่วมในโครงการในของพื้นที่เราก็เรื่องการกุศลอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับเราก็ ครับ
ครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆของมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนที่เราช่วยเหลือสังคมและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมวันนี้
ยินดีมากครับ
ครับแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่หนังสือขอบคุณครับท่านประธานขอบพระคุณนะครับ
อ๋อครับ ท่าน
ครับท่านนายอำเภออาจจะแปลกใจคือจะมีเพจนะฮะ
ครับ